ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญ ธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศิลปหัตถกรรมพื้นที่สูง และกัญชงของแม่ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-31 สิงหาคม 2565 ภายใต้แนวคิด จากวิถีและภูมิปัญญาแห่งชาติพันธุ์ ผ่านเส้นสายใยกัญชงอันทรงคุณค่าที่งดงาม สู่การสืบสานรักษาและพัฒนาให้ยั่งยืน โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วย นายอำพล กิตติอำพล องคมนตรี ที่ปรึกษาพิเศษ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง นายวิรัตน์ ปราบทุกข์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน นายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงาน จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน